สวัสดีครับลุงเนทนะครับผมและตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่เกม Free Fire อีกแล้วนั่นเองนะครับผมและสำหรับคลิปนี้นะครับสิ้นสุดการรอคอยสักทีหนึ่งนะครับผมสำหรับกางเกงปีกนกสีทองมาแล้วนั่นเองนะครับผมและวันนี้นะครับลุงเนทจะมาสุ่มกางเกงปีกนกสีทองให้น้องๆได้ดูด้วยนั่นเองนะครับก็สำหรับกิจกรรมใหม่ที่เข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับผมนี่เลยครับกางเกงปีกนกสีทองนะฮะตั้งแต่วันที่ 11 จนไปถึงวันที่ 22 มกราคม 2566 นะครับผมก็จะมี 4 ชิ้นด้วยกันนะครับผมอย่างแรกเลยก็คือกางเกงปีกนกนะฮะแล้วก็ มีกระเป๋านะครับเป็นปีกนกแบบนี้แล้วก็มีไอซ์วอลด้วยนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือผ้าปิดปากนั่นเองนะครับผมและวันนี้นะครับผมลุงเน็ตก็เตรียมเพชรมาแล้วด้วยนะครับผมก็เดี๋ยว ตรงนี้นะครับ รับเพชรก่อนละกันนะครับผมแล้วก็เร็วๆนี้นะครับจะมีชุดจิ้งจอกนี่ครับเป็นชุดผู้หญิงกลับมาด้วยนะครับผมทุกคนโอเค กดเปิดแต่ว่าลุงเน็ตมีแล้วนะครับผมไม่เป็นไรอันนี้บอกน้องๆแล้วกันนะครับผมว่าชุดนี้กำลังจะมาด้วยนะครับผมไม่นานนี้มาแน่นอนนะครับผมสำหรับเซตนี้นั่นเองนะครับโอเคแล้วก็เพชร 4,500 นะครับผมเดี๋ยวลุงเน็ตจะเอาเพชรทั้งหมดนี้นะครับนี่รวมทั้งหมด 11,052 เพชรไปสุ่มกางเกงปีกนกกันครับทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันที่หน้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับโอเคครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กันที่หน้ากิจกรรมแล้วนะครับผมก็ก่อนอื่นเลยนะครับผมก่อนที่จะไปดูตรงนี้สุ่มกันก็ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมส่วนคนที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ลุงเน็ตด้วยนั่นเองนะครับผมทุกคนโอเคมาฮะทุกคนวันนี้เรามีเพชรแล้วนะครับผม 11,000 เพชรนะทุกคนก็สุ่มแบบ10 ครั้งไปเลยนะครับผมมีการันตีด้วยนะทุกคนสามารถนำโทเค็นไปแลกได้ด้วยนะครับผมอ๋อนี่5ชิ้นดีกว่าไม่ใช่4ชิ้นนะทุกคน5ชิ้นนี่ก็คือกางเกงปีกนกของผู้หญิงนะครับเราลืมไปโอเคนะครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับลุงเนจะ สุ่มให้น้องๆดูเลยแล้วกันนะครับผมว่ามันจะออกง่ายหรือเปล่านะทุกคนไปครับ หมุนแบบ10ครั้งนะครับผม179เพชรนะทุกคนนี่ มา ได้ไหมโอ้โหโทเค็นออกมาดูดิทุกคน1 2 3 4 5 6 6อันเองอะทุกคนไปฮะ10ครั้ง รอบที่2ครับ ไม่มีทองออกมาเลยนะครับ โอ้โหอย่างเกลือทุกคน อ๋อนี่ทุกคนเราสุ่มไปกี่ครั้งนะครับผมเราสามารถรับตั๋ว ตั๋วอีโวได้ด้วยนะครับผมตรงด้านขวามือตรงนี้นะครับผมโอเค ไปอีก10ครั้งครับทุกคน30ครั้งแล้วนะทุกคน อย่าลืมนับกันด้วยนะครับผมว่าลุงเนทใช้เพชรไปเท่าไหร่แล้วนะครับผมโอเค ครั้งที่4ครับมา ปั๊บ179เพชรครั้งที่4ก็ยังไม่ออกนะฮะหรือว่าออกเฮ้ยนี่กระเป๋ามาได้แล้วทุกคน อ๋อกระเป๋ามันเป็นสีม่วงเหรอ สีมันแปลกๆอะทุกคนดูดิ โอเคครับครั้งที่5ฮะ ปรับเข้าไป 100เฮ้ยสีทองมาสีทองมาทุกคน อะไรเอ่ยสีทองอะไรเอ่ย สีทองอะไรเอ่ยเอ้า ก็คือบัตรสร้างห้องเหรอสีทอง ปะโท โอเคนะครับผมทุกคนตอนนี้50ครั้งไปแล้วนะครับผมก็โทเค็นเราสามารถดูได้จากตรงนี้นะทุกคนเห็นไหม ดูตรงเมาส์ผมตรงนี้นะครับผมนี่31โทเค็นนะครับผมทุกคนโอเค ครั้งที่6ครับ10ครั้ง เว้อมาอีกแล้วครับผมสีทองไม่รู้อะไรนะครับผมทุกคน ภาพเข้าไปโอ้โหบัตรสร้างห้องนะทุกคน พอครับเดี๋ยวขอรับตัวอีโวแก้เขินก่อนแล้วกันนะทุกคน ไปครับ ครั้งที่7ครับ จะได้หรือเปล่าสีทองมาไหมไม่มีมาเลยครับ ครั้งที่8ครับไปกันแบบรวดเร็วนะครับผมทุกคน ก็ จะได้หรือเปล่ารอบนี้เอ้ยไอวอลเห็นแล้วแวบๆนะครับผมนี่ครับเรียบร้อย ได้มาแล้วครับผมสำหรับไอซ์วอลนะครับผมทุกคน โอเคครับตอนนี้ กี่รอบละ80รอบไปแล้วนะครับผมนี่เราหมุนไป80ครั้งแล้วนะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมทุกคนโอเคมาครั้ง10ครั้งครั้งที่9ดินะครับผมนี่ ปั๊บสีทองทองมาอีกแล้วนะไม่รู้อะไรอ๋อบัตรสร้างห้อง โอ้โหเฮ้ยโทเค็น20โทเค็นว่ะทุกคนดูดิ คุ้มอยู่อันนี้ เรามี73โทเค็นแล้วนะครับผมแล้วก็ตอนนี้นะถ้าเกิดว่าผมกดสุ่มไปอีกครั้งหนึ่งนะครับผมหมุนอีก10ครั้งเนี่ยผมก็จะใช้เพชรไปแล้วนะ 1,790 เพชรนะทุกคนโอเค เอาเลยแล้วกันนะครับผมทุกคน มา ดูซิจะได้หรือเปล่า ไม่ได้ครับ ครั้งที่11ไม่ได้มันต้องใส่อารมณ์หน่อยครับทุกคน ได้ไหมก็ยังไม่ได้ครับทุกคนโอ้โห110ครั้งไปแล้วนะทุกคนปรับเข้าไปครับ ครั้งที่12ครับ อะไรมา สีทองทองคืออะไร สีทองทองคืออะไร บัตรสร้างห้องอีกแล้วนะครับผมโอเคทุกคน เดี๋ยวนะโทเค็นเรามี92โทเค็นนะครับผมสงสัยผมต้องแลกทุกคน เนี่ยมันแลกได้นะทุกคนมันสามารถนำไปแลกได้จากหน้ากิจกรรมตรงนี้เลยนะทุกคน นี่นะครับอ๋อ นี่ไง ก็กางเกงปีกนกสีเหลืองนะครับผมสีทองของผู้ชายยังไม่ได้นี่หว่าขาดอีก3โทเค็นนะทุกคน โอเคครับ ไปเราไปกลับไปที่หน้ากิจกรรมกันดีกว่านะครับผมก็สุ่มต่อนะฮะครั้งที่13ครับทุกคน ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าผมหมดไปกี่เพชรก็ลองเอา179นะครับผมคูณ13ดูนะผมหมดไปประมาณนั้นเลยนะครับ ตอนนี้ผมแลกกางเกงปีกนกผู้ชายได้แล้วนะครับผมทุกคน แต่ว่าผม โอเคไม่เป็นไรแลกเลยไหมหรือว่าไงดีวะ ไอ้วอลมันเท่าไหร่วะทุกคนปั๊บโอ้โหออกยากนะทุกคน เนี่ยออกยากนะ ออกยากมากอ่ะดูดิ อันนี้ไอวอลเท่าไหร่ ไอวอล20นะครับผมถ้าเกิดว่าเราแลกอันนี้ไปก็ยังไม่ได้นะทุกคน เอาแลกของผู้ชายก่อนละกันนะครับผมทุกคนปั๊บนี่ครับเรียบร้อยครับได้มาแล้วฮะ กางเกงผู้ชายแล้วก็ขาดอีก8โทเค็นนะครับผมเราจะได้ไอวอลนะทุกคน กางเกงของผู้หญิงผมไม่เอานะ หรือว่าผ้าปิดปากดีป่ะ ผมก็อยากได้ผ้าปิดปากอ่ะเอาผ้าปิดปากกับไอวอลไว้ดีกว่านะทุกคน โอเคครับผมจะไปสุ่มต่อนะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมคลิปนี้นะ ก็ไปเลยดีกว่านะครับผม10หมุนนะ ครั้งที่15นะทุกคนป้าบเข้าไป ก็ยังไม่มาฮะ เท่าไหร่กี่ครั้งไปแล้ว หมุนไปอีก ไปกันแบบรวดเร็ว โอ้โห ปับเฮ้ย ไอวอลปะ อ๋อผ้าปิดปากไอวอลเรามีแล้วนี่หว่า เอาผ้าปิดปากเราก็ได้มาแล้วนี่ ผมก็ลืมไปไอวอลมันได้มาแล้วนี่หว่าทุกคน ใช่ปะ ไอวอลผมได้มาแล้วนี่เมื่อกี้นะครับผมทุกคนนี่ เหลือกางเกงผู้หญิงอะ เอาไหมทุกคนกางเกงผู้หญิงใช้กี่โทเค็นมาทุกคน75โทเค็นเอากางเกงผู้หญิงไปเลยดีกว่าถ้างั้นอะ โอเคครับมาผมจะจัดเต็มให้ทุกคนได้ดูเลยนะครับผมว่าของทุกชิ้นนะครับหมดกี่เพชรนะทุกคนผมเหลือแค่กางเกงปีกนกของผู้หญิงนะทุกคน ถ้าเกิดว่าผมสุ่มไม่ได้นะครับผมก็จะเอาโทเค็นไปแลกนะ75โทเค็นนะครับปั๊บเข้าไป อันนี้ผมสุ่มไป20ครั้งแล้วนะครับผม ลองเอา179นะครับคูณ มาไหมเอาไอวอลซ้ำนะครับ คูณนะฮะคูณ20ครั้งดูนะว่าผม ใช้ไปกี่เพชรแล้วนะครับผมทุกคนมาฮะนี่200ครั้งนี่คือ เนี่ยทุกคนดูดิ อะไรใครมันเชิญมาเยอะแยะ นะครับผมนี่ แล้วก็ ตรงนี้ผมมีโทเค็นอยู่56นะทุกคนไปฮะอีกรอบหนึ่งครับ ผมว่าต้องได้แลกได้เลยว่ะ ได้แลกแน่ ปั๊บ โอเคเรียบร้อยป่ะโอ้โห75พอดีเป๊ะอ่ะทุกคนโอ้โห ดาวที่ได้มา240 240ดวงนะทุกคนก็ผมสุ่มไปทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดเลยแล้วก็ได้ไอเทมทุกชิ้นด้วยนะครับผมได้ทั้งกางเกงปีกนกชายปีกนกหญิงนะครับผมเดี๋ยวปีกนกหญิงเราไปแยกกันเอ้ยเราไปแลกกันนะทุกคนโอเคลิ้นพันหมดแล้วนะครับผมตื่นมาตอนเช้าโอเคครับก็นี่ครับผ้าปิดปากแล้วก็กระเป๋า ไอซ์วอลนะครับผมได้หมดทุกชิ้นนะครับผมสุ่มไปทั้งหมดนะครับ24รอบนะครับผมหมุนแบบ10ครั้งทั้งหมดนะครับผมก็ลองเอา179นะครับผมคูณ24ดูนะครับผมว่าผมหมดกี่เพชรนะทุกคนก็ลองไปหาคูณเอานะครับผมโอเคครับก็เดี๋ยวผมไปขอแลกก่อนละกันนะครับผมสำหรับกางเกงปีกนกผู้หญิงนะทุกคน นี่ครับ ผมได้ไอเทมทุกชิ้นนะครับผมทั้งหมดเลยนะครับนี่ตามนี้เลยนะครับผมได้มา ครบเซตอะทุกคนนะครับเดี๋ยวผมใส่ให้ดูแล้วกันนะครับว่า มันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมทุกคนโอเคเดี๋ยวผมขอแต่งตัวแป๊บหนึ่งนะครับผมสักครู่เดียว โอเคครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ไปใส่นะครับผมจัดเต็มมาแล้วด้วยนะครับผมสำหรับเซตปีกนกสีทองนั่นเองนะครับผมนี่ ใส่มาให้ทุกคนได้ดูแล้วนะครับผมประมาณนี้เลยนะสำหรับ ชุดปีกนกนะครับ สีทองแบบนี้เลยนะครับผมก็หมดกันเท่าไหร่ก็ทุกคนลองเอาไปคำนวณกันเอาเองแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมทุกคนครับก็ใครที่สุ่มไปแล้วนะครับหมดกันไปคนละกี่เพชรใช้เพชรคนไปคนละเท่าไหร่ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมแล้วก็ฝากนิดนึงนะครับผมสำหรับชุดนี้นะครับเซ็ตจิ้งจอกของผู้หญิงนะครับมาแน่นอนนะครับผมภายใน เร็วๆนี้หรือไม่ก็สัปดาห์นี้นั่นเองนะครับผมก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับเซ็ตจิ้งจอกของผู้หญิงเซตนี้นั่นเองนะครับผมหัวนี้ผมว่าน่าจะ หลายๆคนน่าจะอยากได้นะครับผมโอเคครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าดีกว่านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามทุกการกดกระดิ่งด้วยนะครับผมทุกคนครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคนสำหรับคลิปนี้สวัสดีทุกคนนะครับ ผมบ๊ายบายครับ
Chegou a hora, solta o som.